สวัสดีค่ะเพื่อนๆการทำ น้ำจิ้มสุกี้สูตรง่ายๆ ซึ่งเพื่อนก็ได้รู้ได้เรียนไปแล้วว่าการทำสูตรน้ำยำของเจี๊ยบทำยังไง แล้วใช้น้ำยำตัวนี้ ซึ่งเจี๊ยบจะ shortcut นะคะ เพราะว่าเจี๊ยบเตรียมเครื่องเตรียมอะไรไว้แล้ว แล้วเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูสูตรน้ำยำในคลิปน้ำยำไปดูนะคะ เพราะว่าเราจะใช้น้ำยำมาทำน้ำสุกี้ค่ะ แล้วก็ที่จะทำน้ำสุกี้คือจะบอกว่า นี่คือน้ำยำที่เจี๊ยบได้เตรียมไว้แล้ว เตรียมจะปั่นเรียบร้อยนะคะ ที่จะบอก shortcut เพราะว่า น้ำยำที่เจี๊ยบได้ทำไป เจี๊ยบจะเอามาใส่กับ งาขาวคั่ว1/4 cup นะคะ ประมาณ 1 ช้อนนี้1/4 cup โอเคแล้วเจี๊ยบก็ซึ่งเจี๊ยบได้ตวงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดคือในน้ำยำเราจะมีทุกอย่างแล้วใช่ไหมที่จะเติมจริงๆ คือมีงาขาว แล้วก็พริกแห้งเผ็ดมากเผ็ดน้อยใส่ไปเลยค่ะ จัดไปเลยตามใจชอบนะคะ แล้วก็จะบอกว่าที่ขาดไม่ได้คือน้ำจิ้มสุกี้นะจะต้องมี เต้าหู้ยี้ใช่เจี๊ยบจะใช้เต้าหู้ยี้1ขวดนะคะ ที่จะมาโชว์ shortcut ให้ดูเพราะว่าพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เจี๊ยบจะไปเจอ เพื่อนแพท แล้วก็เพื่อนธนาพี่คิม แล้วก็ยังมีเป็นครั้งแรกของเจี๊ยบที่เราจะไปกินสุกี้หม้อไฟที่บ้านพี่แซนนี่จะเป็นครั้งแรกแล้วเจี๊ยบก็เลยอาสา ทำน้ำจิ้มสุกี้ไปกินสุกี้หม้อไฟที่บ้านพี่แซนเพื่อนของแพทกันนะคะ แล้วเราอาจจะไปเจอ คิดว่าถ้าจำไม่ผิด แพทบอกว่าเราจะไปเจอน้อยเจอพี่แซน แล้วก็ใครอีกอะเดี๋ยวถ้างั้นจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวถ้างั้นเราไปดูกันพรุ่งนี้เลยค่ะ ว่าที่เจี๊ยบยังไม่เคยเจอนะคะ คือ จะไปแนะนำตัว <laughs> โอเคเลยค่ะว่าน้ำจิ้มสุกี้สูตรนี้ไม่แพ้ MK เลยค่ะ คือเราทำกินที่บ้าน ไม่ต้องไปกิน MK เลยค่ะเพื่อนๆ แบบสุดยอดอร่อยมากเลย แค่เติมเครื่องที่เจี๊ยบบอกนะคะที่เพราะว่าในเครื่องน้ำยำเรามีพริกสดแล้วใช่ไหมมีทุกอย่างแล้วนะคะจะตรงนั้นเจี๊ยบจะไม่ค่อยไปพูดถึงมากเพราะว่าพริกแห้งนะพริกแห้งมันจะทำให้น้ำจิ้มสุกี้หอมขึ้นเดี๋ยวเรามาดูตอนปั่นกันเลยแล้วว่าเป็นออกมายังไงนะคะ เริ่มต้นการทำน้ำจิ้มสุกี้กันเลยนะคะ นี่คือน้ำยำนะคะเพื่อนๆ คือจะปั่นเลยนะคะ นี่ปั่นน้ำยำก่อน แล้วแห้ง ลงไปเลยนะคะ เต้าหู้ยี้ นะ ตรวจเลยค่ะอุ้ยเต้าหู้ยี้ยี่ห้อนี้ดีมากเลยพริกแห้งเต้าหู้ยี้ ตามด้วยงาขาวเลยค่ะเพื่อนๆนะคะล้นนิดนึงนะเนี่ย จะนะคะก็จะเป็น แต่งน้ำจิ้มสุกี้เรียบร้อยแล้วนะคะแบบง่ายๆ shortcut เหมือนเดิมเลยค่ะเพราะว่าทุกอย่างบางครั้งนะคะคือเครื่องปรุงเครื่องใช้ทุกอย่างมันจะแบบ คล้ายคลึงกันมากใช่ไหมเราก็มาดัดแปลงทำ เป็นน้ำสุกี้ของเราเลยแล้วถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรก็ถามจะได้อาจจะตอบช้าไปนิดนึงก็ขอโทษนะคะบางที เวลาที่เมืองไทยกับเวลาที่นี่อาจจะต่างกันมากแล้วถามนิดนึงนะคะถ้าเจี๊ยบไม่ได้ตอบเลยแบบอย่างรวดเร็วแต่ยังไงเจี๊ยบก็มาอ่านทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆเลยนะคะแล้วขอบคุณมากๆที่ support ขอบคุณมากๆที่ ดู คลิปของเจี๊ยบนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วยังไง เราไปเจอกันที่ ปาร์ตี้สุกี้หม้อไฟของเราพรุ่งนี้เลยนะคะ โอ้โหสวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้อยู่ที่บ้านพี่แซนเพื่อนของแพทนะคะ นี่ธนาซื้อขนมมาเยอะแยะเลย โอ้โห
เราน้ำตาลตก
ลูกชิ้นมันร่วง
บ้านน้อยใจจะเป็นยังไงบ้านน้อย
เราจะกินสุกี้หม้อไฟกันนะคะ
ไม่เพราะว่ามันไม่เดี๋ยวเรานั่งแล้วก็
นี่ตับค่ะตับ
ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเป็น
อันนี้หมูหมักอันตัวเองน่ากินอ่ะ
โต๊ะมันไม่พอนั่ง
ต้องเข้าไปข้างใน
ลูกสาว
นาทีนะถ้ารถติดนี่แป๊บเดียว เอาโรงเรียนลูกก็อยู่ฝั่ง
โรงเรียนห่วงทำไมอะเธอ
ตอนนี้เจี๊ยบกับธนาอยู่บ้านพี่แซนเพื่อนของแพทนะคะวันนี้เรามากินสุกี้หม้อไฟกัน
จริงใจแก
พี่แซนพี่แซนสวัสดีได้ไหม เจ้าของบ้านเจ้าของบ้าน เนาะเจ้าของบ้าน
กล้องนี้จังเลยสวย
อันนี้เจ้าของบ้านค่ะเปิดบ้านให้สาวๆมาทานสุกี้หม้อไฟนะคะ เมื่อกี้เจี๊ยบหัวฟูตอนนี้เขายังชั่วกันหน่อยเมื่อกี้รีบ ไม่จะลืมนั่นไง คือซื้อซีฟู้ดไว้แล้วลืมเอาออกมาทั้งถุงเลยค่ะเพื่อนๆแล้วลืมนั่นไม่พอนะเรากินสุกี้หม้อไฟ ลืมวุ้นเส้นอีกอ้าวเป็นอะไรไม่รู้ค่ะเช้านี้ก็เลยเมื่อกี้ต้องวิ่งออกไปตลาดอีกรอบเพื่อที่จะไปซื้อซีฟู้ดมา
ชนะเอาดื่ม
โอเคแล้วเรามากินกันนะคะเพื่อนๆ
จานรอง
หม้อเดือดไปหรือเปล่า
โอ้ยตะเกียบหล่นโทษ
หม้อเราเดือดไป
หม้อเดือดแล้วค่ะ
กิน
จัดเต็มจัดเต็มอร่อย
เขาเอา
ใส่
หอยนางรมมาหวาน
ดีนะที่มีตลาดใกล้ๆอะพี่
จัง ซื้อมาจากไหนคะนี่ไง
ไหนที่ไหนแต่ตลาดนี้ดีกว่าพี่ เพราะว่า
ในที่ไหน
มันครบครัน
เขาแกะให้เลยเหรอ อันนี้
มันมาเป็นขวด
มาเป็น
ขวดเหรอโอ้เดี๋ยวไปลองซื้อมากินบ้าง
มันขวดแช่แช่วางเรียงแถวตามซีฟู้ดนั่นแหละ
แช่ไว้
มีเย็นแบบ
ก็ไปบ่อยเหมือนกันนะ แต่ไม่ได้นี่ไง
มันเป็นเร็ว
คนสวยมาแล้ว
ที่ Costco เขาก็ขายนะ
ขายใช่ไหม
มีค่ะ Costco ก็มี Safeway ก็มีนะ Safeway มี แต่บางที Safeway มันต้องเลือกตอนมันสดๆตอนที่
อร่อยมาก
เดี๋ยวกินเดี๋ยวกินกินเลย
แบบ มองดูแล้วน้ำในขวดมันใสๆนะไม่ขุ่นนั่นนะคือสดมาก
อืม
ยังไม่
แซ่บมาก
ไม่กินค่ะ
ต้องกินอะไรนิ่มๆรองท้องก่อนก่อนที่จะกินของไอ้นี่
เหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวแสบกระเพาะเดี๋ยวมันแสบกระเพาะเคยแล้ว
ใช่กินหอยต้องท้องแบบ
เพราะว่า
กินท้องว่างมากไม่ดี
เคยเพิ่งจะกินกาแฟมาได้แต่กาแฟมา
เดี๋ยวนี้เป็นคอกาแฟเหรอจ้าเมื่อก่อนนี้ไม่เห็นกันจับเลยเดี๋ยวนี้แหมแหมมีคน
คน มันก็เปลี่ยนคนเรามันเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลา คนเรานะ
เมื่อก่อนนี้ไม่เอาหรอกแพทเอาไหมกาแฟ
ใช่ไหมเพื่อนๆเนาะที่เราจะดูเปลี่ยนได้ตลอดแหละเปลี่ยนได้ทุก
น้ำจิ้มสุกี้ที่เจี๊ยบ
เปลี่ยนตาม
ปั่นเมื่อวานนี้ที่โชว์ไปนะคะ โชว์น้ำจิ้มสุกี้เมื่อวานก่อนมา
อั นี้คืออะไรอ่ะ
อร่อยจริงจ้ะอร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
ไม่ได้ อันนี้เอาไว้
เอาเป็นขำแซ่บๆเดี๋ยวนะหาตับไม่เจอ
กินสาคูพี่นะ
แพทไม่กินเหรอ
อุ้ยเอาแล้วเดี๋ยวหนูไปดูด้วยจะไปเต้นตาม
แกบอกว่าเดี๋ยวจัดให้เขาตื่นแต่ตี 2
แพ้ไปกินหอยสองตัว
นี่หอยอะไรคะหอยนางรม
คืนนี้ไม่นอนทั้งคืนอ่ะ
เออไม่ต้อง
หอยนางรม
หอยนางรม
ไม่ต้อง
คืนนี้
ตัวใหญ่มาก
กินทีละสามตัวไม่นอนนะทั้งวันทั้งคืน
อะไรเขากินทั้งกระปุกเขาก็
เข้าห้องน้ำ
อ๋อ
คิดอะไรกินสามสองตัวเลยนะพอกินสามตัวปุ๊บทั้งคืนเลย
ลองชิม
วิ่งเข้าห้องน้ำไม่ได้หลับได้นอนเลยอ๋อพี่คิมเขา
วันหลังฉันจะซื้อแบบเป็นตัวตัวๆมาเผาพี่เผา
เผาโอเค
อร่อย
อร่อยไหมธนาเอ้ย
ตัวเลย
อ๋อยังไม่ได้แกะ
เผาเปลือกมันจะหอม
ไปแล้ว
อ๋อไปแล้วโอเค
ตัวเต็มเต็มๆแซ่บมาก
ตัวตักแรงมันโดนพี่คิมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้เออได้ได้ได้ใส่อย่างนี้สิแล้วเดี๋ยว
ควันเลยสุกี้หม้อไฟ
แกตัวแล้ว
อ่ะเนาะ
อ๋อ กินเมโชว์กันสองคน
สองคนโชว์กล้องกันอยู่แพทก็ไปแพทก็ไปสลอเขาไงไปหลอกกล้องเขา
ไม่ไงเพราะว่าเดี๋ยวไม่รู้เผื่อใครไม่อยากโชว์เรานี่คนนี้เขาชอบโชว์กิน
มีส่วนร่วม
อะไร
เอาใส่ไปอันรุ่นนะเห็นแก่
กินตับด้วยเนาะ
ทำไมอ่ะใส่เยอะๆให้ใส่เยอะ
ใส่ไปทีเดียว
พี่ของเยอะมากเลยใส่เลยค่ะของเยอะมาก
ใช่ ประมาณนี้โอ้ย
ขาตับ
ไม่พี่จ้ะ
อันนี้เครื่องถึง
อุ้ยเดี๋ยวนี้ชาบูแถวบ้านเปิดนะ เมื่อก่อนมันเป็น
เยอะแยะนะ
บุฟเฟ่ไง
อืม
แต่พอไปมันเป็นแบบว่าโควิดไง
อืม
ทีนี้เราไม่ได้ตักเองอ่ะเขาตักมาให้เรา มันไม่ทันใจอ่ะบอกที่หลังไม่ต้องไปกินหรอกที่รัก
หรอ
แบบนี้แบบนี้จัดคุ้มกว่านะ
ลอง ทำกินเองที่บ้านดีกว่าสะใจ
ง่ายดีเนาะทำเองดีกว่า
ราคา
เนี่ยกินอย่างนี้ดีกว่า
ก็พอกัน เราไปซื้อของเรายังได้เอ็นเด้อยายเด้อวะ
เอาเก้าอี้ไม่อันนึงนั่งคู่กัน
ไม่เอาใช่ตั้งง่ายเรื่องเรื่องมืออย่างเงี้ย
โอ้
ง่ายดี
ก็พี่
พอดี
ยิ้มหน้าหวาน
พอดี
พี่มน
อ๋อ
พี่มนทำไม
ไปเจอตอนที่พา
นี่น้อยนะคะ
ที่ไปดูอะ
พี่มนจะกินเยอะนะเดี๋ยวไม่ได้
โอ้ยเดี๋ยวนี้
กินแซ่บ
พอพอพอ
โอ้ยสาวน้อย
60แล้วตัวเดียวพอ
ตัวเดียว
แต่หนูยังสาวอยู่กินสามตัวได้
ได้ ไม่เดี๋ยวโปรตีนสูง
แซ่บแซ่บแซ่บ
เดี๋ยวคนข้างๆ
ถ่ายได้นะออกได้
ออกได้ใช่ไหม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็กินสุกี้หม้อไฟกับ
สองตัวแล้ว
เพื่อนแพทเพื่อนน้อยพี่แซนแล้วก็พี่มนนะคะ แล้วก็พี่คิมล่ะคะ
ห้องน้ำสองห้องเป็นห้องน้ำเข้า
ชอบจังเลยเนี่ย
ชอบ
ขอ
อร่อยไหมใช้ได้ไหม
บ้านพี่น่ะมีนั้นหนูมาหนู
เยี่ยมทำน้ำจิ้มอร่อย
แพท
ชอบอ่ะชอบจริง
ไม่ได้ใส่ไข่ละลืม
ช่วยกันเลี้ยงได้ดูเลยสองคนนี้
เจี๊ยบอ่ะเจี๊ยบ
ขอบคุณค่ะ
นี่ไงคนขับ
เอาได้ได้
ไม่ได้ไม่ได้
แม่ไอเจี๊ยบไม่ใช่ไอเจี๊ยบมันขี้กลัว
ไม่ได้
ไอเจี๊ยบมัน
ขับเอง
เดี๋ยวขับเอง
พี่มีไหมเหรอ
ไม่ขึ้น freeway ไม่งั้นน่ะโดนแน่
อ๋อเนาะเนาะ
มันพระยังช่วยไว้อยู่นะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนกลับได้กลับได้
เออเออ
ที่ไหน
น้ำจิ้มใช้ได้ใช่ไหมพี่
ใช่อร่อย ดีนะ รักษาเท่าชีวิตเลยนะพี่แซนถ้าพี่แซนไม่มีหนูจะไม่มาบ้านพี่แซน
ก็บอกว่ามี อันนี้ของเขา
เดือนที่มีโอ๊ยไม่ใช่เดือนที่มี
จำได้บ้านที่มีก็เขาก่อนมาเปิดไง
เดือนที่มีโอ้ย
เพราะเขาไม่ดื่มไงมี
แทบตาย
เออ มี
แหมบอกแล้วน้ำจิ้มฉัน เฮ้ย ตับนะจุ่มลงไปแค่แป๊บเดียวขึ้นได้เลย เพราะว่ามันสุกมาครึ่งนึงแล้วเขาลวกแพทเขาลวกมันครึ่งแล้ว
แขนเป็นไรจ๊ะ
เห็นไหมก็ยืนมั่งดีกว่าไม่มีคนนั่งก็ยืนมั่ง
นั่งกับแพทนะ
แพทเขาลวกมาครึ่งนึงแล้ว
ออกกล้องมันหน่อย
นั่งนี้
นั่ง
นั่งนี้นั่งข้างพี่มนเนี่ยจะได้สวยๆ
ไปนั่งนู่นกันแล้วเหรอ
เห็นไหม
เจอพี่มนไปดับหมดอ่ะ
เอาตายขนาดนั้นเชียว
เจี๊ยบนั่งไหม
ไม่ไปขนาดนั้นนะ
นั่งไหมจะได้ทำกล้อง
อ้าวเหรอ
ไปกับแพทนะนั่ง
ไม่ต้องแอร์วิดีโอ
วิดีโอคุยกัน
Say hi
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้มากินสุกี้หม้อไฟกับสาวๆนะคะ
Enjoy eating มากแต่ละคน
ใช่แบบกินอิ่มท้องมากเลยตอนนี้
อร่อยค่ะ
ป้ากินต่อไหมอร่อยไหม
กินต่อ
อร่อยมากค่ะ confirm น้ำจิ้มทำมาอร่อย
อร่อยอร่อยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ